วันที่ 23 ตุลาคม 2558 เวลา 8 นาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 มอบหมายให้ นายภิรมย์ จินทาดา รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 นำคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ไปร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปี 2558 ณ บริเวณสวนภูมินทร์ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโก-ลก อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสุรัตน์ ลายจันทร์ ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอสุไหงโก-ลก เป็นประธานในพิธี สำหรับวันปิยมหาราชดังกล่าว จะตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่าน พระองค์ได้รับการถวายพระราชสมญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ทั้งนี้มีบรรดาเหล่าข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโก-ลก ได้มาร่วมพิธีถวายพวงมาลาโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการ ทั้งในการปกครองบ้านเมือง และพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุข ให้กับประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ถึงแม้พระองค์ท่านได้ทรงเสด็จจากไปถึง 105 ปีแล้วก็ตาม